ครับสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองกับโอ๋ตอนเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวมือสองเอาไว้ใช้งานอยู่ในขณะนี้นะครับให้เพื่อนๆได้กดติดตามนะครับกดหัวใจไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองของโอ๋ตอนเดียวในครั้งต่อไปนะครับ คันนี้นะครับเป็น toyota Vigo champ ปี สองพันสิบห้า นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย cc VN Turbo ตัว top สุดนะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อครีโมท วิทยุซีดี เอ็ม พี สาม นะครับครบ option เลยนะครับมีพร้อมตู้ทึบมาด้วยแล้วก็เสริมแหนบพร้อมใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมตัวรถเลยนะครับผม Vigo Champ ปี สองพันสิบห้า สองพันห้า VN Turbo คันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใช้เงินออกรถ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ยังไม่รวมประกันชีวิตนะครับ ห้าพัน กว่าบาทยังไม่รวมประกันชีวิตของไฟแนนซ์นะครับตัวรถสวยมากนะครับ option ครบเลยตู้ทึบนะครับพร้อมวิ่งงานนะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย cc นะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับออกรถแค่ ห้าพัน ก็จบได้นะครับ มีแหนบเสริมแหนบพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับตัวรถสวยๆมีแหนบพร้อมใช้งานนะครับ ออกไปไม่ต้องไปดัดแปลงไปซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับจบเลยที่ ห้าพัน บาทสำหรับ VN Turbo คันนี้นะครับมีตู้ทึบพร้อมวิ่งงานแล้วนะครับ ท่านใดสนใจอยู่นะครับโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ร้านโอ๋ตอนเดียวตั้งอยู่ใกล้กับ ที่ว่าการอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ไม่ไกลนะครับ หาง่ายติดถนนใหญ่นะครับ อยู่ในตลาดรถยนต์บางบัวทองสองแปดเก้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นร้านแสนรักรถซิ่งนะครับผมอยู่แถวสองรองจากแสนรักรถซิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายในกันนะครับ ภายในสวยงามนะครับตัวท็อปกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ สะอาดเอี่ยมนะครับดูกันไปเรื่อยๆเลย วิทยุ M ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ ระบบแอร์ต่างๆเกียร์ธรรมดานะครับ ระบบไฟฟ้าเบาะเบิกก็ยังสวยงามอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับมาดูคันนี้ได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ง่ายนะครับไม่มีเครดิตหรือมีเครดิตก็ ห้าพัน บาทออกรถได้เลยนะครับเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กัน มาแล้วครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า VN Turbo นะครับเครื่องยนต์ที่นิยมของ Toyota Vigo Champ นะครับเครื่องยนต์สวยเดิมนะครับ ขาวสะอาดใสกิ๊กๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูกันไปเลยนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ เครื่องแน่นขับดีคลัตช์ดีนะครับคลัตช์ตึงๆเลยนะครับคันนี้ เครื่องยนต์สวยนะครับ รอบดีไม่รอรอบ ประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดีนะครับบรรทุกหนักได้ดีเลยนะครับท่านใดสนใจก็แวะเวียนมาหาโอ๋ตอนเดียวได้เลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวสั้นๆกระชับกระชับนะครับให้เห็นความชัดเจนของตัวรถนะครับแล้วก็ rate ผ่อนต่างๆนะครับออกรถ ห้าพัน ผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทยังไม่รวมประกันชีวิตของไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นนิยม สองพันห้า VnTurbo นะครับถ้าใดสนใจก็ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับโทรหาโอ๋ตอนเดียวได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ